สวัสดีครับ พบกับ TWC VISA นะครับ วันนี้นะครับบูธเราก็ยังเป็นเต็นท์สีเขียวนะครับ อยู่ตรงหน้าสถานทูตบังกลาเทศนะครับ วันนี้เราก็มีผลงานรับเล่มนะครับ มียื่นก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ ไม่ก็วันศุกร์นะครับ อันนี้ก็เป็นบูธเรานะครับ รับถ่ายภาพ รับถ่ายเอกสาร รับกรอกฟอร์ม รับทำเอกสารทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้สถานทูตนะครับ เราก็เดินมาพามาดูสถานทูตกันนะครับ นี่ทางเข้าสถานทูตนะครับ ที่สำหรับยื่นวีซ่าบังกลาเทศนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับ เราก็ต้องเซ็นชื่อตรงหน้าประตูก่อนนะครับ แลกบัตรแล้วถึงเข้าไปยื่นได้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรติดขัดเอกสารอะไร เราก็จะมีบูธรับรองการทำเอกสารของเราอยู่ด้านนี้นะครับเยื้องกับสถานทูตเลยนะครับ จะมีรับถ่ายรูปด่วน ถ่ายเอกสารปริ้นงาน ครบวงจรเลยนะครับ ติดขัดเอกสารเรื่องอะไรปรึกษา TWC VISA ได้นะครับ ขอบพระคุณครับ